นิฮอนโมโนสวัสดีครับ วันนี้พามาชมสำหรับรถไถล้อแทร็กนะครับ นี่เลยแทร็กล้วนนะครับ หล่มไม่กลัวกลัวจะไม่มีหล่มไม่ลง <laughs> กลัวเต้ตัวนี้เป็นอิสกินะครับบิกโกโรนะครับที่เราคุ้นๆหูกันอยู่แล้วนะครับบิกโกโร ที พี ซี สิบห้าครับขนาด สิบห้า แรงม้าเทียบกับรถไถประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด แรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคารวมบริการตรวจเช็คนะครับ แล้วก็เรื่องอะไหล่มีสำรองให้นะครับ เพียบๆบอกเลย ตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดร้อย เก้าร้อยแปดสิบหก ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ มีถูกกว่านี้ไหมครับอาอาจจะมีคำถามมีถูกกว่านี้ไหมมี มาเดี๋ยวไปชมขอจบตัวนี้กันก่อนนะครับ หางโรตารี่นะครับสำหรับพรวนดินนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ใครดินไม่ได้แข็งมากเสียมจิ้มลงนะครับ บอกเลยไม่ต้องมีหน้าดันเอาหางเนี่ยพรวนไปเลยนะครับ แล้วก็ที่แถมมาของเด็ดของดีคือระบบไฟฟ้าครับ อย่าเรียกว่าไม่ดีนะบอกเลยว่าโคตรดีนะครับระบบไฟฟ้าเอียงซ้ายเอียงขวาหางครับ บอกเลยว่าชิวๆหางสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาอีกหนึ่งอย่างคือสำหรับใครลงนานะครับ เวลาน่าจะเจอกันเวลารถจมหล่มครับปั๊บอ่าหางก็จะจิ้มลงดินถูกต้องไหมครับ ตัวนี้หางเขาจะมี balance เลยรถเอียงตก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 หางอยู่เฉยๆนี่เลย ข้อดีของระบบไฟฟ้านะครับทำให้ใช้งานได้ทุกคันนะครับสำหรับระบบไฟฟ้ามาดูมีอีกไหม นี่นะครับสามหนุ่มสามมุมครับ ตัวนี้เป็น สิบ แรงครับ มีทั้งยันมาและมิตซูจริงๆทำจากโรงงานผลิตเดียวกันนะครับ ถ้าเราสังเกตนี่เหมือนกันหมดเลยยกเว้นสีโครงนะครับสำหรับมิตซูและยันมาราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แทร็กล้วนเครื่องยนต์ สิบ แรงดีเซลนะครับ พวกนี้เป็นดีเซลหมดแล้ว หางอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับล่องอ้อยพอได้นะครับ บอกเลย แทร็กอย่างนี้ โอ้โห ระบบไฟฟ้ามีเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องกลัวอ่าสำหรับรถล้อแทร็กนะครับ ใครลงนาลงหล่มจัดนะครับ มีให้เลือก สาม คัน หนึ่ง สอง สาม นะครับ ด้านหลังนู่นอีก หนึ่งคันนะครับ สนใจจัดกันได้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท รวมบริการตรวจเช็คทำให้พร้อมใช้งาน อู้พี่ใหญ่ก็มีนะครับ พี่ใหญ่ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรง ถ้าผมจำไม่ผิด อีเซกินะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดโอ้โหใหญ่มาก ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนนะเนี่ย โอ้โห บัลเลอร์นะครับ ตู้แอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ ใครอยากได้ใหญ่ๆจัดนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งคันสำหรับคันใหญ่นะครับ โหใหญ่มากคันนี้ ไม่ค่อยได้มานะครับ ใครสนใจก็รีบจัดนะคันนี้นะ ไปดูอีกคันหนึ่งกัน อีกหนึ่งคันครับ ซี ที สามสี่ศูนย์ ครับ ขนาด สามสิบสี่ แรงนะครับ ล้อแทร็กล้วนเหมือนกัน พร้อมหางโรตารี่นะครับ คันเมื่อกี้ก็มีหางโรตารี่นะ อยากได้กี่เมตรบอกกันได้นะครับ ใส่ให้พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้เป็นยันมาสามเมตรยี่สิบเซนนะครับ พร้อมระบบตู้แอร์ไฟกระจกไม่มีไม่ต้องกลัวนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ บอกเลยทุกคันนะครับ คันนี้เดี๋ยวเตรียมเอาไปทำสีนะครับ อ่า ใครอยากได้สีอะไรรีบจองนะ จะได้แจ้งสีได้นะครับ ระบบไฟฟ้าทำให้พร้อมใช้งานนะครับ สนใจจัดนะครับสำหรับคันนี้ราคาไม่แรงแน่นอน ติดต่อด้านบนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ